ผมเชื่อนะครับว่าการออกเดทนั้นมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราหลายคนเนี่ยอยากจะมีสักครั้งในชีวิต เนื่องจากว่าการออกเดทก็คือการที่แบบไปฮันนีมูนไปจูจีดูดี แต่ว่าคนโสดบางคนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าการจะไปออกเดทนั้นเป็นอะไรที่ยากมาก เพราะเรายังไม่มีคู่เลย จะให้ไปเดทกับใครวะ หลายคนฮะจึงตัดสินใจใช้แอปพลิเคชันในการหาคู่ ซึ่งเอาล่ะ บางคนก็ประสบผลสำเร็จ บางคนก็พบกับความล้มเหลว บางคนก็แห้วไปอะไรอย่างเงี้ย แต่เชื่อไหมฮะว่าแอปหาคู่บางแอปนั้นก็แฝงไปด้วยเรื่องราวแปลกๆ และเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เราสุดไม่คาดคิดเลยแหละ เรื่องราวนี้ครับเกิดขึ้นจริงมาก่อนบอกเลยว่าเป็นการเตือนภัยทางอ้อมเลยแหละ จะมีอะไรบ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปติดตามรับฟังและรับชมกันได้เลยฮะสิบครับแฟนเก่าอาฆาต เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับ ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าแมทธิวเฮริกคือเขาเนี่ยนะครับก็คือเคยมีแฟนมาก่อนคบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งและปรากฏว่าตัวเองเนี่ยนะฮะก็ได้ทำการเลิกลากับแฟนเก่าไปเอาง่ายก็คือต่างคนต่างอยู่บ้านใครบ้านมันแต่ใครจะคาดคิดละฮะว่าแฟนเก่าของเขาเนี่ยเมื่อเลิกไปแล้วแฟนเก่าไม่ยอมเลิกฮะกลับมาราวีด้วยการไปสร้าง account ปลอมๆในแอปหาคู่แอปหนึ่งฮะสร้างขึ้นมาไม่พอฮะใส่แคปชั่นทำนองว่าขายยาเสพติดหมกมุ่นเรื่องของทางเพศรวมทั้งยังใส่ร้ายว่าเฮริกเนี่ยนะฮะติดเชื้อ เอช ไอ วี เป็นคนแนวโรคจิตซาดิสวิปริตเกี่ยวกับเรื่องของทางเพศเป็นอย่างมาก รวมทั้งยังอ้างว่าเฮริกเนี่ยนะฮะเคยไปเป็นพวกโรคจิตท้ามอนตามห้องน้ำสาธารณะไม่พอนะฮะแฟนเก่าก็ยังแสบมากเขาเขียนต่อนะครับว่าเฮริกเนี่ยยังเคยที่แบบไปมีเพศสัมพันธ์เป็นหมู่คณะจำนวน หนึ่งพัน คน สุดท้ายฮะเฮริกจับได้มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นระหว่างแฟนเก่าและตัวเฮริกเองแต่ปรากฏว่าจุดหมายปลายทางของการรับผลกระทบครั้งนี้ไปลงที่แอปพลิเคชันหาคู่ฮะเพราะเขาเชื่อว่าแอปหาคู่นี่แหละทำให้สองคนนี้ทะเลาะกันรวมทั้งเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้ยังไม่ตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนที่จะทำการเผยแพร่อีกสุดท้ายแล้วแฟนเก่าก็โดนแอปหาคู่ก็โดนนี่แหละฮะเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นหาคู่เรื่องที่เก้าครับเป็นเรื่องของผู้หญิงท่านหนึ่งครับก็ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะฮะเธอเนี่ยก็รู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจสไตล์คนโสดเธอจึงทำการโหลดแอปพลิเคชันหาคู่มาแล้วเธอก็ทำการสมัคร account เข้าไปเล่นเข้าไปใช้งานเธอก็เจอผู้ชายคนหนึ่งครับที่แบบหล่อมากโปรไฟล์ดีแต่งตัวฟิตๆอะไรอย่างเงี้ยเธอจึงทำการเชิญชวนผู้ชายคนนี้ครับออกไปเดทไปฮันนีมูนไปกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างฮะก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องปกติแต่ไม่น่าเชื่อฮะมันมีอยู่วันหนึ่งครับที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาชวนผู้ชายคนนี้ครับไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งซึ่งเอาล่ะโรงภาพยนตร์เนี่ยปกติมันค่อนข้างมืดอยู่แล้วใช่ไหมฮะเธอก็นั่งดูหนังไปกินป๊อปคอร์นไปก็รู้สึกว่ามันเป็นปกติไปหมดแต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นเนี่ยเธอก็จับผิดสังเกตบางอย่างได้เมื่อเธอฮะหันหน้าไปหาผู้ชายคนนั้นและพบว่าผู้ชายคนนั้นที่มากับเธอเนี่ยกำลังสำเร็จความใคร่อยู่เธอก็แบบว่าเฮ้ยหยุดนะหรืออะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าผู้ชายนั้นก็ไม่หยุดพร้อมทั้งเชิญชวนให้เธอฮะไปมีอะไรกันด้วยแต่เธอก็แบบไม่เอาละฉันอยู่ตรงนี้ไม่ได้ละผู้หญิงคนนี้ก็เลยแบบลุกจากที่นั่งตรงนั้นแล้วก็รีบออกไปจากโรงภาพยนตร์ครับพร้อมทั้งลบแอปทิ้งเลยไม่ได้อีกต่อไปเพราะว่าเจอโรคจิตเต็มๆแปดแบ็กเมย์เป็นเรื่องราวของผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยรู้สึกเหงาเหมือนกันเขาจึงไปโหลดแอปพลิเคชันแอปหนึ่งมาชื่อดังมากแหละในบ้านเราอ่ะปรากฏว่าเธอครับก็ได้ไปจับคู่กับผู้ชายคนหนึ่งหล่อมากดูดีมีโปรไฟล์สุดๆอะเธอฮะก็ตัดสินใจ ที่จะแบบแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกับผู้ชายคนนี้เป็นระยะเวลาเกือบเกือบสองอาทิตย์ได้ แต่ว่าจู่ๆครับเมื่อเข้าสู่อาทิตย์ที่ สาม ผู้ชายคนนี้เนี่ยก็ส่งรูปของเธอมา และเธอต้องช็อกฮะเพราะว่าไอ้รูปที่ส่งมาเนี่ยมันคือรูปที่เธอกำลังเข้าห้องน้ำอยู่กำลังทำธุระส่วนตัวอยู่พร้อมทั้งเธอเนี่ยก็ไม่ได้ใส่อะไรซะด้วย ที่สำคัญฮะไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ยมันคือโรคจิตฮะในช่วงสองสัปดาห์ที่แอบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยไอ้ผู้ชายคนนี้ครับมันก็ตามติดเธอไปทุกฝีก้าวเลย แอบถ่ายเธอทุกอย่างและข่มขู่เธอนะครับว่าให้เธอเนี่ยส่งเงินมาคือขอสารพัดถ้าไม่ยอมทำให้มันจะเอารูปของเธอไปโพสต์ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กซึ่งเธอก็ไม่ยอมครับไปแจ้งความและเอาเรื่องถึงที่สุด สุดท้ายจับคนร้ายได้ และเธอครับก็ยังนำเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยไปโพสต์ลงที่บริเวณโลกโซเชียลของเธอนั่นคือ Instagram นั่นเองฮะเจ็ดแซงว่าเป็นผู้หญิง เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ไปใช้บริการแอปหาคู่ แล้วเขาก็เจอกับ account แอคหนึ่งครับที่เป็นผู้หญิงสวยงามโปรไฟล์ดีมากก็เอาละฮะก็มีการนั่งพูดคุยกันถามเรื่องส่วนตัวเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยตามภาษาคนที่จะจีบกันอะไรประมาณเนี้ยครับ ปรากฏว่าวันนี้คืนนี้ฮะมีการนัดเจอกันข้างนอกครับเพื่อที่จะไปฮันนีมูนไปเดทกันหรืออะไรประมาณนี้ ปรากฏว่าเมื่อถึงเวลาจริงๆครับผู้ชายคนนี้กลับไม่ได้เจอผู้หญิงในรูปโปรไฟล์แต่อย่างใด กลับเจอเป็นผู้ชาย สาม คนครับและไอ้สามคนนี้เนี่ยมันเป็นโจรฮะคือเรื่องของเรื่องก็คือว่าไอ้สามคนนี้ที่เป็นโจรเนี่ยนะครับมันก็ไปสมัคร account ปลอม โดยใช้รูปผู้หญิงที่เป็นใครก็ไม่รู้ จากนั้นก็พยายามคุยอะไรไปเรื่อยๆครับแล้วก็นัดเจอตัวพอถึงเวลาก็คือดักปล้น แต่ว่าโชคไม่เข้าข้างมัน สาม คนครับ เนื่องจากว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจก็สามารถที่จะตามจับตัวมันทั้ง สาม คนได้ทั้งหมด รวมทั้งมันยังบอกอีกนะครับว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยไม่ใช่มีแค่พวกมันที่ทำนะฮะยังมีอีกหลายแก๊งหลายขบวนการที่ทำแบบนี้ผ่านแอปหาคู่ ฉะนั้นใครก็ตามที่เล่นแอปหาคู่ต้องระวังให้ดีนะฮะหกเรื่องราวของโลเปสครับโลเปสเนี่ยเป็นชาววัย สามสิบเอ็ด ปีที่อยู่ที่แคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโลเปสนะครับก็เป็นชายขี้เหงาคนหนึ่งที่ใช้แอปพลิเคชันหาคู่ และก็มีการนัดออกเดทกับคนในแอปคนหนึ่งฮะแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้งนะฮะก็คือครั้งนี้เนี่ยโลเปสเป็นฝ่ายที่จะต้องรอ และอีกฝ่ายหนึ่งฮะขับรถมารับ เมื่อถึงเวลานัดหมายครับโลเปสก็คือขึ้นรถไปกับเขาเลย เพราะว่าแบบรถค่อนข้างที่จะแบบดีมีราคาค่อนข้างมากอะด้วยความเชื่อใจก็ขึ้นไปกับเขาฮะตอนแรกขึ้นไปก็เพราะว่าเออคนที่นัดก็มาแค่คนเดียว แต่ไปไปมาครับมีคนซ่อนอยู่อีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลัง ใช่ฮะไอ้พวกที่มารับเนี่ยคือโจรไอ้สองคนนี้ครับพาโลเปสไปยังธนาคาร กะว่าจะให้โลเปสเนี่ยถอนเงินออกมาให้หมด แล้วก็ก็คือปล้นเงินนั่นแหละ แต่ปรากฏว่าโจรสองคนนี้เขาโชคร้ายฮะเนื่องจากว่าโลเปสฮะเพิ่งจะไปเล่นงานพนันมา เงินในบัญชีก็คือไม่มี สุดท้ายได้ไปไม่กี่เหรียญพร้อมทั้งโลเปสฮะยังโทรแจ้งตำรวจให้มาจับสองคนนี้ สุดท้ายแล้วโลเปสรอดฮะรอดไม่พอครับยังได้ค่าทำขวัญจากไอ้พวกโจรสองคนนั้นอีกอ่าคุ้มเนี่ยคุ้มฮะบอกเลยงานนี้ ห้า ครับไปเดทกับฆาตกร เป็นเรื่องราวของคุณซาชนะครับซาชนะครับก็ได้ใช้แอปพลิเคชันหาคู่แอปหนึ่งแล้วก็ไปพบกับผู้ชายคนหนึ่งครับชื่นค่างที่จะดีเลยแหละ คุยกันประมาณสักพักใหญ่ๆได้นะฮะก็ตัดสินใจที่จะนัดพบเจอกัน แล้วก็ไปกินข้าวไปอะไรอย่างนี้ ผู้ชายคนนี้ครับก็พาซาชเนี่ยครับไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเพื่อที่จะไปซื้อของเมื่อ พาซาชไปถึงที่จอดรถปุ๊บปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ครับก็เปลี่ยนจากร่างคนเรียบร้อยเนี่ยกลายเป็นแบบก้าวร้าวพูดจาหยาบคายทำร้ายร่างกายเธออีกเธอพยายามดิ้นแล้วก็พยายามเอาตัวรอดนะสุดท้ายเนี่ยเธอโชคดีมากเพราะว่าเธอสามารถที่จะดิ้นหลุดและก็หนีออกมาได้รวมทั้งนะฮะเธอยังรีบโทรแจ้งตำรวจแต่ว่าตำรวจอาจจะมาช้าไปเพราะว่าผู้ชายคนนี้สามารถที่จะหนีออกไปได้ฮะตำรวจพยายามแกะรอยครับจนทราบว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาคือฆาตกรมาก่อนก่อนหน้านี้มาหลายปีก่อนนะครับเขาเนี่ยเคยที่จะทำการวางแผนฆาตกรรมผู้หญิงมาหลายคนแล้วที่สำคัญนายคนนี้ครับมีคดีติดตัวค่อนข้างที่จะเยอะเลยแต่สุดท้ายแล้วมันก็หนีได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งล่าสุดครับนายคนนี้โดนจับไปที่เรียบร้อยแล้ว สี่จับคู่กับฆาตกรเป็นเรื่องราวของลูฟนะครับผู้หญิงวัยอายุ ยี่สิบสี่ ปี เมื่อช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับลูฟเนี่ยก็ทำการเล่นแอปหาคู่แล้วก็ไปจับคู่กับผู้ชายคนหนึ่งได้คุยกันเป็นระยะเวลาหนึ่งนะฮะก่อนที่จะมีการนัดเจอกันซึ่งการนัดเจอกันครั้งนั้นก็เป็นการนัดเจอกันที่บ้านของลูฟเองนั่นแหละซึ่งช่วงแรกมันก็ดูเหมือนว่ามันจะดีนะฮะก็มีการไปมาหาสู่กันไปเดทไปนั่นไปนี่กันเป็นเรื่องปกติของคู่รักอยู่แล้วแต่ว่าจู่ๆครับวันดีคืนดีเนี่ยลูฟได้ส่งข้อความจากมือถือของตัวเองไปหาเพื่อนเนื่องจากว่าผู้ชายคนที่เคยมาบ้านเนี่ยถามอะไรแปลกๆผู้ชายคนนั้นถามว่าเธอพร้อมที่จะตายหรือยังซึ่งเธอก็งงว่าผู้ชายคนนี้ต้องการที่จะเล่นมุกอะไรก็เลยแคปหน้าจอแล้วส่งไปให้เพื่อนเธอดูฮะผ่านไปไม่นานปรากฏว่าลูฟหายตัวไปอย่างลึกลับทุกคนเริ่มออกตามหานะครับว่าลูฟจะหายไปไหนสุดท้ายครับในวันที่สี่ธันวาคมปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็มีการพบศพของลูฟที่ถูกทิ้งอยู่ที่บริเวณทุ่งนาสภาพศพก็คือถูกมัดใส่ถุงดำฮะแล้วก็โยนทิ้งเอาไว้ซึ่งเรื่องนี้ครับสร้างความสะเทือนใจให้กับผู้คนเป็นจำนวนมากและไม่คิดว่าการที่จะแบบหาใครสักคนหนึ่งผ่านแอปเนี่ยมันจะน่ากลัวหรืออันตรายขนาดนี้ สาม จับคู่กับฆาตกรโรคจิตเมื่อประมาณช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบหก นะฮะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีข่าวดังคึกโครมเป็นอย่างมากฮะเนื่องจากว่ามีผู้หญิงท่านหนึ่งเขาไปใช้การแอปพลิเคชันหาคู่แล้วก็ match กับผู้ชายท่านหนึ่งคุยกันสักระยะหนึ่งฮะก็มีการนัดเจอกันที่บริเวณบ้านของฝ่ายหญิงซึ่งเมื่อถึงวันนัดฮะปรากฏว่าผู้ชายเนี่ยก็เอาเพื่อนมาอีก สามสี่ คนอ้างว่ามันเป็นเพื่อนกันเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยแต่เชื่อไหมฮะว่าผ่านไปไม่นานเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงฮะไอ้สี่คนที่มาเนี่ยมันทำการปล้นบ้านเธอขนทุกสิ่งทุกอย่างเอาไปหมดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นเครื่องเล่นเกมโทรศัพท์มือถืออะไรขนได้คือขนไปหมดยังไม่พอฮะขนไปแล้วเนี่ยยังกลับเข้ามาในบ้านของเธอพร้อมกับทำร้ายร่างกายเธอฮะจนเธอแบบสะบักสะบอมรวมทั้งเธอก็มีลูกน้อยด้วยไอ้สี่คนนี้ครับกลับเข้ามาในบ้านพร้อมทั้งทำร้ายร่างกายลูกของเธออีกสุดท้ายนะฮะก็คือเจ็บทั้งแม่และทั้งลูกเลยทีเดียวครับสองคุณแม่แมรี่แมรี่นะครับก็เป็นผู้หญิงค่อนข้างที่อายุเยอะพอสมควรแล้วแหละแต่ว่าเป็นสาวโสดค่อนข้างเหงาครับเธอจึงทำการไปสมัคร account แอคหนึ่งในเว็บไซต์ออนไลน์เว็บหนึ่งครับซึ่งเธอก็ได้จับคู่กับผู้ชายท่านหนึ่งที่อายุน้อยกว่าเธอในหลายปีผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าแมดรี่ซึ่งแมดรี่ตอนแรกก็คือดีมากเลยฮะก็คือแบบเป็นผู้ชายสุภาพบุรุษมากเรียบร้อยพูดจาน่ารักแสนหวานเหลือเกินแมรี่ก็คือแบบหลงไหลในตัวผู้ชายคนนี้เป็นอย่างมากฮะสุดท้ายคุยกันได้ประมาณหนึ่งเดือนมีการนัดเจอกันข้างนอกและทั้งคู่ก็ตกลงที่จะอยู่ร่วมกันในบ้านหลังเดียวกันก็คือบ้านของแมรี่นั่นแหละผ่านไปอีกหนึ่งเดือนให้หลังครับปรากฏว่า เจ้าแมดรี่หรือว่าผู้ชายคนนี้ก็เริ่มมีท่าทีที่แปลกไปนั่นคือเป็นผู้ชายเจ้าอารมณ์ชอบทำร้ายรวมทั้งมีหลายครั้งที่ผู้ชายคนนี้ฮะพยายามที่จะเข้าไปทำร้ายเธอทั้งด้วยการทุบตีไม่ก็ใช้อาวุธฮะนับวันก็แรงขึ้นแรงขึ้นจนเธอต้องถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลโดยสภาพที่ว่าอิดโรยสะบักสะบอมเลยทีเดียวฮะแต่เชื่อไหมครับว่าทุกอย่างดูเหมือนจะดีขึ้นแต่มันก็แย่ลงครับเนื่องจากว่าไอ้เมดรี่เนี่ยนะครับมันก็บุกเข้าไปที่โรงพยาบาลพร้อมทั้งทำร้ายร่างกายเธอที่โรงพยาบาลอีกทำร้ายร่างกายไม่พอฮะพยายามที่จะทำการขโมยของของแมรี่ไปอีกแต่ว่าโชคก็ไม่เข้าข้างฮะเพราะสุดท้ายแล้วตำรวจสามารถไล่ล่าแล้วก็จับนายมิดลี่ได้ฮะแม้ว่าเรื่องราวของนายมิดลี่จะถูกจับไปแล้วแต่ว่าแมรี่เองก็ยังรู้สึกแบบหวาดระแวงอยู่เพราะว่าโดนมาเยอะและเธอก็คงเข็ดกับเรื่องนี้ไปอีกนานแสนนานเลยก็ว่าได้ฮะเรื่องที่หนึ่งฮะเป็นเรื่องราวของซิมเพิล ซิมเพิลเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่อายุประมาณห้าสิบเอ็ดปีอย่างว่าแหละคนมันเหงาอะเนาะซิมเพิลฮะจึงทำการสมัครแอปพลิเคชันหาคู่แอปหนึ่งและได้พบเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งครับค่อนข้างดีแหละทั้งคู่นะฮะก็มีการนัดพูดคุยกันผ่านข้อความโทรวิดีโอหรือว่าโทรเสียงปกติจนระยะเวลาผ่านไปสักนิดหนึ่งก็มีการนัดพบเจอกันที่ที่พักของฝ่ายหญิงนะฮะเมื่อไปถึงทุกอย่างก็เรียบร้อยดีมีการกินข้าวคุยเล่นกันหรือเรื่องราวอะไรปกติแต่ผ่านไปไม่นานนักฮะฝ่ายหญิงก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเริ่มมีท่าทีที่แบบว่าแปลกคล้ายๆกับโรคจิตเธอพยายามที่จะทำการทำร้ายร่างกายของซิมเพิลตอนแรกก็เริ่มจากการทุบตีตอนหลังก็เริ่มมาเป็นการใช้อาวุธรวมทั้งล็อกห้องไม่ให้แบบซิมเพิลออกไปไหนอีกสุดท้ายฮะซิมเพิลก็รีบโทรแจ้งตำรวจตำรวจก็รีบไปที่เกิดเหตุและทราบว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยที่ทำไปทั้งหมดก็เป็นเพราะว่าเธอไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เนื่องจากว่าเธอนั้นชอบดูหนังแนวโรคจิตเป็นอย่างมากเธอจึงสนใจฮะที่จะทำเลียนแบบหรือว่าทำตามจากในหนังซึ่งตอนนั้นเองฮะต้องบอกเลยว่าซิมเพิลคืออาการสาหัสเป็นอย่างมากแต่ว่าโชคดีครับสุดท้ายแล้วผู้หญิงคนดังกล่าวถูกจับตัวไปและซิมเพิลก็คือรอดกลับมาได้ฮะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับผู้คนในแอปหาคู่ที่เราอาจจะไม่คาดฝันนะครับว่าวันดีคืนดีเขาอาจจะแปลงร่างเป็นคนแบบนี้ก็ได้อย่างไรก็ตามต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปวันนี้เนี่ยไม่ได้บอกนะครับว่าแอปหาคู่เป็นแอปที่ไม่ดีมันอยู่ที่คนเล่นแอปต่างหากนะฮะว่าจะเป็นคนดีหรือไม่ดีฉะนั้นเนี่ยจะเล่นจะอะไรก็แล้วแต่ต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะครับเพื่อป้องกันเรื่องแบบนี้ที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็ได้ฉะนั้นฝากไว้คิดแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าหากว่าเห็นคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมทั้งกดกระดิ่งให้กับหมอด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผมพีเจหมอกชาแนลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย